นี่ทำความสะอาดตู้ครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ ทำไมตู้ถึงไม่เย็นครับ ดูฝุ่นครับ โอ้ เต็มเลย เอาเลย จัดการเลย ตาเจต เป่า ฮะ ฮะ โอ้ย ปาดเสา เพื่อได้เป่า
ดี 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 แม่ แม่
ดูครับ ดูฝุ่นครับ ทำไมตู้แช่ถึงไม่เย็นนะครับ นี่ครับ คือสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ตู้แช่ไม่เย็น กินแต่ไฟนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวทำการเป่ากัน อันนี้เป่าหน่อย เป่าหน่อย เป่าให้หน่อย เอา พี่เอกเป่าหน่อย เปิดลมก่อน อ้าว บรรเลง โอ้ ของแท้ ว่าอยู่ทำไมไม่เย็น นี่ครับ ทำความสะอาดจนกว่าจะหมดฝุ่นนะครับ แล้วค่อยดูนะครับ แอร์ ไอ้ตู้แช่เราจะเย็นทันทีนะครับดิ นี่ครับ ก่อนมีแต่ฝุ่น นี่ก็
แสงมันไม่ตัน
มันตันแล้วมันทำให้คอมมันไม่เย็นนะครับ คอมไม่เย็นแล้วทำให้เครื่องร้อนนะครับ แล้วทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ นี่ครับ พยายามต้องเช็คนะครับ ทุกๆ 6 เดือนนะครับ ถึงว่าในร้านไม่มีฝุ่นก็ช่างครับ แต่ว่าฝุ่นมันจะสะสมเรื่อยๆ นะครับนี่ พยายามดูนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูก็รีบดูเลยนะครับ สำหรับตู้แช่นะครับผม ถ้าปล่อยไว้นานจะหมดเยอะนะครับ ถ้าคอมพังก็หมดหลายพันนะครับ เพียงแค่เป่าลมไม่กี่บาทนะครับ เป่าลมแค่ 10 นาทีนะครับ ก็เสร็จแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าต้อง ดูตู้แช่แบบไหนนะครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ว่าต้องเป่าฝุ่นออกก่อนนะครับ <coughs> สละเวลาสัก20 นาทีนะครับ ทำความสะอาด นิดนึงนะครับ เป่าฝุ่นนะครับ เพื่อการใช้งานระยะยาวนะครับผม เดี๋ยวจะเป่าอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเช็ดอีกรอบหนึ่งก็พอนะครับ นี่ครับมืดหน่อยนะครับ ใช้ไม้ขนไก่นะปัด <coughs> ปัดอีกรอบนะครับ ปัดอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะ ให้ฝุ่นมันหมด <coughs> ได้มากที่สุดนะ ปัดฝุ่นให้ได้มากที่สุดนะครับ <coughs> อันนี้มันสะสมนะครับ สะสม อันนี้ปีหนึ่งแล้วนะครับนี่ <laughs> ปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ดูแลครับฝุ่นเต็มเลยครับ ปกติก็ให้ดูแลประมาณ6 เดือนครั้งนะนี่ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูแลรีบรีบกลับไปดูหลังตู้แช่ได้เลยนะครับ รับรองว่า ฝุ่นเยอะมากนะครับผม พยายามเป่าตรงนี้ครับ ตรงตู้คอมมันครับ ตรง oil cooler มันครับ ตัวนี้ตัวทำความเย็นนะครับ ตัวที่มีพัดลมอยู่นะครับ <coughs> เป่าฝุ่นออกให้หมดเลยนะครับผม รับรองว่าตู้แช่จะกลับมาใหม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ ไม่เปลืองไฟนะครับ <coughs> เราจะทำความเย็นได้เร็วมากขึ้นนะครับ อุณหภูมิก็จะคงที่นะครับ ก็เหมือนมันหายใจได้สะดวกครับ เหมือนคนเราแหละครับ ถ้ามีฝุ่นเยอะๆเราก็หายใจไม่ได้นะครับ ตู้แช่ก็เหมือนกันนะครับสำหรับถ้าเจอฝุ่นเยอะๆก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ กินแต่ไฟนะครับ แต่คอมไม่เย็นนะครับ ปัดให้หมดเลย ไหนๆก็เอาออกมาปัดแล้วก็ให้มันสะอาดที่สุดนะครับ อีกสัก7 เดือนค่อยว่ากันนะครับ ฟง โอเค จะไปอีกรอบหนึ่งจบ ตอนนี้ก็แช่ของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ เย็นมากนะครับนี่ เครื่องทำงานปกตินะครับนี่ แล้วก็ ดูอุณหภูมินะครับ ปกติมากเลยนะครับ แล้วเครื่องไม่ดังนะครับ แต่ก่อนเครื่องมันจะดัง เป็นช่วงๆนะครับ ตอนนี้เครื่องเงียบมากนะครับ เพราะว่าเราทำความสะอาดแผงแอร์นะครับ แผงทำความเย็นนะครับ เครื่องนิ่งมากเลยนะครับนี่ หลังจากที่ทำความสะอาดเป่าฝุ่นนะครับผม โอเคนะครับ มีผลมากนะครับสำหรับการทำความสะอาดนะครับ มีผลต่อเครื่องนะครับ มีผลต่อตู้แช่มากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองไปทำดูนะครับผม โอเค ฝากกดติดตามฟาร์มเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ